สวัสดีครับ ผมชื่อเทอครับ วันนี้ครับ ผมจะมีกิจกรรมแจก Robux ครับ เป็นของกลุ่ม Much Game นะครับ ซึ่งกฎของกิจกรรมนี้ครับ คือ หนึ่งครับ ต้องเข้ากลุ่มกิจกรรม Much Game ครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปครับ ไปเข้ากันได้ครับ เพราะว่าถ้าคุณไม่เข้าผมก็แจก Robux ไม่ได้ครับ เพราะผมแจก Robux ในทางกลุ่ม Much Game ครับ สอง ต้องเข้ากลุ่มอย่างน้อยเจ็ดวันครับ เพราะว่าระบบ Roblox จะตรวจสอบว่าถ้าไม่เข้าอย่างน้อยเจ็ดวันก็จะให้ Robux ไม่ได้ครับ จะแจกเมื่อ Robux ครับ จะแจกเมื่อผมมี Robux เป็นเลขห้าสิบหารลงตัวครับ เช่น ห้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือว่าสองร้อยนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก เดือนแปด ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ซึ่งแอปที่ผมจะสุ่มครับ เป็นแอปหมุนวงล้อครับ จะเป็นแบบมีรายชื่อท่านผู้ชมอยู่ครับ ที่ที่เข้ากลุ่มนะครับ โดยเฉพาะที่เข้ากลุ่มครับ คือจะมีท่านผู้ชมที่เข้ากลุ่มนะครับ จะมีรายชื่อไว้ถ้าสุ่มโดนใครครับ ผมก็จะแจก Robux ให้ครับ ผมจะแจก Robux ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมจะแจก Robux ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ที่ผมมีอยู่ครับ เช่นถ้าผมมีประมาณห้าสิบก็เอาห้าสิบไปเอ่อประมาณหาร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สามารถเลือกวิธีการให้ในชุมชนได้ครับ ขอบคุณครับ